หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า เกมนี้ให้ชื่อตอนว่า แกล้ง เรือมเหศวรนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม FC พี่ๆน้องๆ สหายนักโขกทุกท่าน มาพบกันอีกเช่นเคยครับนะครับ มาพบกับไก่เก้าฟ้านะครับ เกมนี้ก็อยู่ในเว็บไซต์ Play OK จับคู่มาเจอกับคุณ นะครับ ไม่ยากจะบานะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าอ่านชื่อผิดก็ขอประทานอภัย 1,381 คะแนนครับ เล่นเรือมเหศวรครับ จังหวะนี้ยกม้าขึ้นไปนะครับ ทำให้เบี้ยมีปัญหาครับ คู่ต่อสู้ต้องใช้ม้ามาโผล่ครับ ก็ เรือมเหศวรก็จะมากดขุนเราครับ ก็ทำให้เดินไม่ได้ครับ จังหวะนี้ก็เท่ากับแกล้งเรือมเหศวรไป เปราะหนึ่งครับไปทีหนึ่ง เรามาดูกันต่อครับ จังหวะนี้ก็เปิดเบี้ยทางด้านปีกขวาครับ ตามสไตล์ม้าซ้ายก้าวฟ้านะครับ จังหวะนี้หุบเรือครับ เรือเราจะขาดนะครับ คู่ต่อสู้เสริมโคนเป็น ขุนพลคู่นะครับ ม้าอะไรเอ่ยไม่รู้ครับ น่าจะเป็นม้าเทียมหรือเปล่า จังหวะนี้ทิ่มสูงครับ ฝังสูงไปในตำแหน่งของ สูงสะกดทับกินตัดครับคู่ต่อสู้ไม่หือไม่อือกินตัดครับอีกครับ กินนอกนอกกินในนอกกินในอย่างเดียวครับ เพื่อเอาเปรียบโครงสร้างเบี้ยนิดหนึ่งจังหวะนี้ก็แทงเบี้ยไล่เม็ดต่อยเม็ดเป็นหนึ่งดอกนะครับ เสริมคนทางด้านปีกขวาขึ้นไปสู่แนวรบนะครับ ตาต่อไปสีขาวเดินครับ สีขาวจะทำอย่างไรต่อในตำแหน่งนี้ครับ มาดูกันครับ มาดูกันเลยนะครับ อ้าวคนมาครับไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน จังหวะนี้นะครับ ที่ดีที่สุดนะครับ เราต้องดันเบี้ยทางด้านปีกขวาขึ้นไปก่อนนะครับ เพื่อสกัดเบี้ยนะครับ ตัวล่างของสีขาวนะครับ ไม่ให้ปูตีคู่มานะครับ <coughs> ในอนาคตจะมีปัญหาครับ ถ้าตีคู่มาคู่ต่อสู้เลย เดินม้าครับเป็นม้าอุปการขวาขุนพลคู่เรือมเหศวรโอ้โหครับ รูปผสมล้วนๆนะครับ เกมนี้นะครับ สีขาวโยกเรือนะครับ มากดครับ ก็ต้องหนีครับนะเกมนี้ก็ ต้องระวังครับ ระวังม้าของสีขาวจะมาลงบ่อได้นะครับ ที่ตำแหน่งชอช้างรุกปั๊บเนี่ยม้าขวางขุนอยู่นะครับ ขวางโคนอยู่โคนเราจะฟรีนะครับ จังหวะนี้เลยถือโอกาสครับระเบิดเบี้ยขึ้นไปต่อยโคนไปหนึ่งดอกแล้วบอกเพื่อนกัน จังหวะนี้เราสมควรที่จะใช้โคนตัวขวามือกินนะครับ แต่ถ้าม้าของสีขาวอยู่ในตำแหน่งของ คอควาย3เนี่ย เขาสามารถมาลงชอช้าง4ชอช้าง5ได้นะครับ เราต้องใช้โคนตัวในกิน จังหวะนี้ใช้โคนตัวขวามือกินดีกว่าครับ นะครับ เสริมแนวรบช่วงกลางกระดานให้แข็งแกร่งนะครับ คู่ต่อสู้จะกินตอบกับเราหรือเปล่าไม่กินครับ ต้องการจะรื้อบ้าน ของเรานะครับ ต้องการจะทิ่มใส่ม้าใช่ไหม ม้าหนี กิน กินตอบแล้วรุกคาดกินเรือประมาณนี้หรือเปล่า ถ้าม้าหนีแล้วกินโคนเราไม่ได้ครับรุกคาดกินโคนไม่ได้ ไม่ใช่รุกคาดกินเรือนะครับ พูดผิดไปนิดนึงจังหวะนี้ก็ไหลเม็ดขึ้นไปสู่กลางกระดานครับ นะครับ สู่แนวรบนะครับ ขุนของสีดำก็ยังอยู่ตากดอยู่เหมือนเดิมนะฮะ ขุนล่อเป้าอีกแล้ว คู่ต่อสู้โยนเม็ด โยนเม็ดต้องการจะให้เราระเบิดเบี้ยนะครับ ทิ่มใส่โคนนะครับ ทิ่มใส่โคน เบี้ยกินโคนกินเบี้ย ไม่ดีครับนะกินเปิดกันไปแล้วนะครับ มันจะมีจังหวะเม็ดไหลนะครับมาแทงม้าครับม้าเราเปิดไม่ออกจังหวะนี้ก็ตัดสินใจกินเม็ดไปเรียบๆนะครับ เรียบๆมาเรียงๆจังหวะต่อไป คู่ต่อสู้ม้ากินมาแล้ว คู่ต่อสู้จับสองเราอยู่ก็มีจังหวะนี้มีจังหวะไล่เอาเบี้ยไล่กับเอาเม็ดไล่ครับ เกมนี้นะครับจังหวะนี้ไก่เก้าฟ้าตัดสินใจใช้เบี้ยนะครับแทงขึ้นไปไล่ดวลกินตัดครับ คู่ต่อสู้จะกินแยกร่างนะครับ เป็นการตอบโต้ด้วยการสวนกลับนะครับใช้เบี้ยกินไม่หนีม้าครับ ถ้างั้นเราก็กินม้าเรียบๆครับ จุดนี้เป็นหน้าบ้านของเรานะครับ เบี้ยขาวที่ตำแหน่งฉอชิง นะครับ เป็นเกราะป้องกันภัยอย่างดีครับจังหวะนี้กินโคนก็เอาขุนกินขึ้นไปนะครับโปรดรับชมด้วยความบันเทิงครับรายการของไก่เก้าฟ้า เล่นไปบ่นไปนะครับเอากินเราอีกแล้วก็ใช้ม้ากินขึ้นไปแม่เมื่อกี้ว่าจะเอาขุนกินขึ้นไปสักหน่อยนะครับจะกล้าหาญชันชัยเกินไปครับ แบบนี้ <coughs> โคนขาวตัวนี้ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ ก็ยกม้าตัวล่างขึ้นไปผูกไหม ขึ้นไปผูกเรียบๆก็ได้หรือจะแทงเม็ด ก็มีสองช้อยให้เลือกครับแทงเม็ดสวนขึ้นไปเลยนะครับ เอาม้าขึ้นไปผูกครับจะถอยม้าหนีก็ได้ครับไม่อยากจะหนีนะครับอยากจะ ขึ้นไปแล้วขึ้นไปให้รู้แล้วรู้รอดนะครับ จะโดนรุกหรือเปล่าครับถ้าโดนรุกเราก็ถอยขุนกลับมาหลังเม็ดเรียบๆนะครับ ก็ขุนยังอยู่ตรงกันอยู่นะครับคู่ต่อสู้สะบัดม้าขึ้นมา หวังจะโจมตีนะครับ ขั้นแตกหักนะครับ เรือมเหศวรของคู่ต่อสู้ก็พร้อมที่จะใช้งานครับแต่เบี้ยขาดครับเบี้ยขาดก็กินกันก่อนครับ กินกันก่อนแล้วค่อยว่ากันจะมีตำแหน่งนำเรือมารุกครับ รุกกินโคน คู่ต่อสู้สวนกลับด้วยการนำเรือนะครับทางด้าน ขวาทางด้านซ้ายครับเรือมารุก ก็ถอยครับถอยมาผูกเม็ดเรียบๆนะครับ โคนจะกินหรือเปล่าครับม้า ยืนรอท่าอยู่นานมีตำแหน่งรุกคาดนะครับแต่ว่าโคนคู่ต่อสู้ยืนขวางอยู่นะครับ คู่ต่อสู้จะนำเรือมาไว้หน้าขุนหรือเปล่า เพื่อจะนำโคนกิน2-1เรา ถ้าเอาเรือมาไว้หน้าขุนของสีขาวนี่ มีปัญหาเหมือนกันนะ คู่ต่อสู้ถอยมาครับ ถอยมาไล่เรือ ไล่เรือ ถ้างั้นเราจับกินโคนแล้วกันครับเรียบๆนะครับ เป็นการกดในตัวครับ คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินก็ใช้ม้ากินดีกว่านะครับ มีตำแหน่งรุกคาดนะครับ ใช้เรือกินไม่มีประโยชน์ครับนะครับ มาบังขาม้าของเราเปล่าๆนะครับ จังหวะนี้ก็เลยเปลี่ยนใจครับใช้ม้ากินขึ้นไปดีกว่านะครับ ใช้ม้ากินขึ้นไปเรียบๆมีตำแหน่งรุกคาดที่ตำแหน่ง คอควาย3นะครับ แต่เรือเรายังอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดีครับถ้าเรารุกแล้วเขาขุนติดเรือเราได้ก็แลกกันไปคนละตัวครับ ก็ถือว่าแลกกันเฉยๆนะครับ ก็อาจจะนำเรือมาแล้วครับเรือมเหศวรจะออกครองแล้วนะครับ แล้วหลบตารุกคาดครับคู่ต่อสู้เห็น คู่ต่อสู้เห็นทั้งนั้นเราปิดก่อนไหม ยังไม่ให้ออกครับแกล้งครับแกล้งเรือมเหศวรอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาม้าไปบังไว้ แล้วผูกเรือในตัว คู่ต่อสู้มีตัวเลือกให้เดินแค่เรือกับขุนนะครับโอเค แกล้งเรือมเหศวร อีกแล้วครับท่านนะครับ คู่ต่อสู้เลยตัดสินใจนำเรือมาแบบนี้ ถ้าเอาเรือมาผูกเรือทั้งมือทางซ้ายมาผูก เรือก็ไม่ได้ใช้งาน ถอยม้ากลับมาไหม ก็มีตำแหน่งรุกคาดเหมือนเดิมครับนะครับตำแหน่งรุกคาดที่ คอควาย3นะครับ หลอกล่อให้เรือของสีขาวครับเรือมเหศวรครับมารุกขุนนะครับขุนจะติดทันทีครับ นะครับติดแต้มแล้วนะครับ ถ้าเกิด มารุกจริงๆนะครับ ขุดบ่อล่อปลาครับนะครับ คู่ต่อสู้ตัดสินใจเอาเรือมารุก1ดอก แล้วก็เอาขุนไปติดกินเรือนะครับเดี๋ยวบอกเพื่อนกันครับติดตำแหน่งรุกคาดนะครับ เอาเรือไป แบบนี้กะว่าเราเอามารุกนะฮะขุนติด เรากินเรือเขาก็กินเรือเรียบๆเหมือนกันครับ แต่ตำแหน่งนี้สามารถนำเรือนะครับ เรือสีดำกินเรือก่อนนะครับ ม้าต้องกินแล้วเราก็ใช้ม้ารุกคาด นะครับรุกที่ตำแหน่งคอควาย3นะครับ กินเรือเรียบร้อยครับ เรามีเรืออีกหนึ่งลำที่ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ จอดเติมน้ำมันอยู่ครับทางฝั่งซ้ายนะครับ จังหวะนี้เอาไง ก็ดูแต้มอื่นก่อนครับมีแต้มอะไรพิเศษหรือเปล่าครับ ไม่มีนะไม่มีกินก่อนครับ กินก่อนคู่ต่อสู้ก็กินก็สะบัดม้า รุกปักเข้าไปหนึ่งดอกแล้วบอก กินเรือเพื่อนแล้วบอกเพื่อนกันสีขาวตัดสินใจยอมแพ้ไปเลยในตำแหน่งนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม เข้ามาคอมเมนต์ท้ายคลิปกันเยอะๆนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสวัสดีครับ